พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่ดูแล้วก็ตกใจนะครับนี่เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยรายหนึ่งได้โพสต์เอาไว้ก็เรียกว่าทั้งตกใจแล้วก็ชวนให้สยองขนลุกพอสมควรครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้พบเจอได้ยากเหตุการณ์ที่ว่านี้คืองูกินงูครับ คุณผู้ชมครับดูภาพนี้ ก็ต้องยอมรับว่าขนลุกกันตามๆไปนะครับ เมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยโพสต์คลิปดังกล่าวนี้ขณะที่เข้าไปช่วยงูเห่าที่ติดอยู่ในถาดกาวดักหนูที่บ้านหลังหนึ่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยครับแต่ต้องตกใจเพราะว่า งูเห่าตัวนี้กำลังขย้อนงูเหลือมออกมาจากปาก โดยเขาโพสต์คลิปนี้พร้อมกับข้อความระบุว่าเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ค่อยพบเห็นงูเหลือมมากินหนูแล้วงูเหลือมก็ติดถาดกาวดักหนู เมื่องูเห่ามาเห็นงูเหลือมตัวนี้จึงเข้ามากินงูเหลือมซ้ำ ตัวงูเห่าจึงเข้าไปติดที่ถาดกาวดักหนูอย่างที่เห็นในคลิปครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงช่วยงูตัวนี้โดยการใช้น้ำมันพืชในชโลมไปที่ตัวงูเห่าแล้วก็ค่อยๆเช็ดกาวที่ติดอยู่ในออกงูเห่าปลอดภัยส่วนลูกงูเหลือมนั้นตายแล้วนะครับ